สิ่งปริศนาน้ำเต้าดินที่ก่อความสะเทือนใจในโลกออนไลน์ ในช่วงเร็วๆนี้นักเศรษฐศาสตร์แห่งโลกขนาดใหญ่อย่างกลุ่ม เฟซบุ๊ก กำลังตื่นตระหนกกับสิ่งปริศนาหนึ่งที่ปรากฏขึ้นบนโลกออนไลน์นั่นก็คืออะ น้ำเต้าดิน ซึ่งถือเป็นเห็ดที่เกิดในโพรงปลวกและถูกค้นพบซ่อนอยู่ใต้ดิน ในลักษณะลูกๆลมสีดำ มีลักษณะคล้ายผลเบอร์รี่เล็กๆที่เติบโตอยู่ในบริเวณดินอุดมสมบูรณ์เรื่องนี้ก่อให้เกิดความสนใจและความตื่นตระหนกในชุมชนออนไลน์ ให้กับปรากฏการณ์อันน่าประหลาดนี้ การค้นพบของสิ่งปริศนานี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์ถามในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ว่า นี่ตัวอะไร หลังจากภาพถ่ายของสิ่งปริศนาถูกแชร์ลงในกลุ่มสมาชิกกลุ่มต่างก็มีคำถาม และความสงสัยอย่างมาก เนื่องจากไม่เคยเห็นสิ่งประหลาดแบบนี้มาก่อนแต่หลังจากที่มีผู้รู้เข้ามาให้ข้อมูลอธิบายว่า น้ำเต้าดิน เป็นเห็ดที่มีสรรพคุณเป็นยาแผนโบราณ ซึ่งมีประโยชน์ในการแก้ปวดฝีในหูและดับพิษฝีอย่างมีเอกลักษณ์ ทำให้ความสงสัยได้รับคำตอบอย่างชัดเจน ไม่เพียงแค่นั้นยังมีข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวเน็ตรายหนึ่งอ้างว่า ทางเวียดนามพม่าขายโลละหลายพัน เนื่องจากสิ่งนี้ถือเป็นของหายากและมีความคุ้มค่าในเชิงยามาก ทำให้ผู้ที่มีความรู้หรือประสบการณ์ในการเก็บรวบรวมมาก จากที่แห่งนี้มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างกว้างขวางในชุมชนออนไลน์ ซึ่งเป็นการแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ที่มีคุณค่าในสังคมออนไลน์ของเรา ทั้งนี้การค้นพบสิ่งปริศนา น้ำเต้าดิน นี้ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องน่าสนใจในโลกออนไลน์เท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดโลกใหม่ ในด้านการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยอาจจะเป็นเรื่องที่เราควรสนใจและศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์และสมุนไพรไทยอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราพบเจอในธรรมชาติ ให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม โดยรวมการที่เราสามารถแบ่งปันและเรียนรู้จากการในชุมชนออนไลน์นั้น อาจจะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความเข้าใจและความรู้ใหม่ๆ อย่างสร้างสรรค์ในโลกออนไลน์ของวันนี้